มาเร็ว ไปใหม่เร็วเริ่ม jumping เร็ว เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ แบบใหม่เอาใหม่ ไม่ใช่ตรงนี้ลูกตรงนี้ก็ตกเตียงอะสิไปตรงนู้นตรงนู้น นู่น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 ไปนู้นน่ะ บู๊ ไปบู๊แล้วก็บู๊ บู๊ ไปบู๊ตรงนู้นเร็ว ไปเอางูนู่นนู่นนู่นจับปิ้งงูเร็ว บู๊ตรงนี้บู๊ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ หนูอย่าพุ่งลงไปนะครับที่รัก หืม หืม โอ้ จ๋า จ้า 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 จ้าเก่งจ้าลูกไม่พุ่งตรงนี้นะลูกนะ หืม อ้าไม่เอา ไปตรงนู้นอ้าวโอ๊ยโอ๊ยแย่แล้ว โอ๊ย